ขอขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Angel Date Game และในวันนี้เราเองก็เข้ามาอยู่กันในเกม One Punch Man the Strongest Mobile สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับกระผมเองจะพาเพื่อนๆทุกๆคนเนี่ยมาดูแพทใหม่หรือรายละเอียดที่เขาเพิ่งจะอัปเดตมาใหม่เมื่อเร็วๆนี้เลยนะครับผมว่าในเกมตอนนี้เนี่ยมีอะไรมาบ้างเรื่องแรกเรามาดูวันที่เรื่องป ตื่นนะครับหรือการทําตัวละครของเรานั้นให้กลายเป็นกรอบดาวสีม่วงเงื่อนไขในการปลดล็อกตัวดาวนะครับเราเองจําเป็นที่จะต้องมีเลเวลทั้งหมด55ขึ้นไปและตัวละครเนี่ยมีเลเวล40ขึ้นรวมไปถึงจกักรพรรดิเด็กหรือตัวละครตัวอื่นเนี่ยมีตัวดาว3ดาวขึ้นไปหรือปลดล็อก3ดาวขึ้นไปหลังจากนั้นให้เราทําการกดเปิดแบบนี้ได้เลยครับผมการใช้อุปกรณ์วัตถุดิบต่างๆนะครับในการที่เราจะเอามาอเป็นกรอบดาวม่วงนะครับเราเองก็สามารถไปหาได้ที่ดันเจียนปลุกเตื่นนะครับ เป็นดันเจียนมาใหม่ซึ่งเราจะลงได้วันละ6ครั้งนะครับผมก็จะมีอาสีอาวุธเทคนิคต่อสู้แล้วก็ฝึกพลังนะครับเราเองก็ต้องดูวันเวลาด้วยนะที่มันจะปลดล็อกใครที่อยากลงเกิน6ครั้งเนี่ยก็สามารถใช้เพชรซื้อได้นะครับผมแต่โคตรแพงบอกเลยดันเจียนในนี้เนี่ยตั้งแต่เลเวล1-2เนี่ยไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะแต่มันจะไปโหดในชั้นที่3ชั้นที่4ยิ่งชั้นมากขึ้นมันก็จะยิ่งโหดขึ้นนะครับ ชั้นแรกๆก็จะเป็นเบสิกเบสิกธรรมดานะครับผมผ่านง่ายๆฮนะเจอกบบนีท่าไนท์ธรรมดาครับผมโอ้ติดกระดูกหักแทบทั้งทีมนะมีตัวดาร์คชายเราตัวเดียวที่ไม่ติดนะครับเดี๋ยวเจอหน้ากากขวานหมัดเดียวก็น่าจะร่วงแล้วมังอา้าวยังไม่ทันถึงหน้ากากขวานเลยนะฮะบ,บอลทองเก็บไปก่อน โอเคได้ชิ้นส่วนสกิลปีศาจมานะครับแล้วก็จะมีแผ่นดิสเป็นอินนะครับแล้วก็เป็นสตริงนะครับผมให้เรามาทําการอัพนั่นเองโอเคเมื่อเราหาชิ้นส่วนมันมาครบแล้วนะครับเราเองก็สามารถอัพเกรดไปได้เลยนะครับผมเป็น1นทับสแบบนี้ถ้าเราอัพเกรดจนครบหมดนะครับเราสามารถปลดล็อกกลายเป็นดาวม่วงได้พลังงานลบเนี่ยบอกไว้เลยนะครับเพิ่มเยอะมากๆเลยนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมขอตัวไปฟาร์มแป๊บนะผมว่าตัวเด็กผมนี่น่าจะกลายเป็นดาวม่วงได้ไม่ยากนะฮะ You really think you're different, man? You must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop. and go, you gotta take it slow. You can't be a pro, no waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon. And I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in in millions, they block in your vision. But no, you can't listen. That shit is all fiction. Cause you hold the power you're as never long as you're gonna make it There's no way that you make it. Maybe you can fake it But you're never gonna make it Are you just gonna take that? Make him take it all back Don't tell me you believe that Are you just gonna take that? Or will you fucking fight back? Fight back. Shit. Yeah. She ain't gonna make it. You ain't never ever gonna break it. You can never beat them and they're better than you face it. Thinking that they're giving them your life. Straight kid, nah, no, they don't give a damn, you got what I'm saying? I'm not fucking playing, Don't give it to you straight, man. There's too many others and you're not that great, man. Stop what you're saying, stop what you're making. Everybody here knows that you're just faking. Nah, I don't wanna hear it anymore. I don't wanna hear it anymore. All these fucking thoughts, they are not what I need anymore. I'm about to shut the motherfucking door on all you poor ass haters with your heads in the clouds. Talking out loud, so proud. You better shut your goddamn mouth. Before I do more, speak out. It's about to heads never out. gonna make it. There's no way that you make it. โอเคฟาร์มมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับอัปเดตไปเลยฮะจังหวะนี้อัปไปอัปไปดาวม่วงต้องมาครับ ดาวม่วงต้องมาแต่ขาดแผ่นสกิลฮีโร่ครับผมขาดน่าจะประมาณ3แผ่นนะเพราะว่าอันแรกเนี่ยมันใช้น้อยนะครับแต่อันต่อไปเนะี่ยน่าจะใช้เยอะอไม่ได้ปลดล็อกนะสำหรับเจ้าตัวเด็กดอกของเรานะฮะโอเคเรียบร้อยนะนะจุดจุดนี้สําหรับการปลุกพลังหรือการอัพดาวม่วงนะครับของเกมแล้วก็ค่าสเตตัสนะครับถ้าเราอัปดาวม่วงนะตั้งแต่ดาวแรกขึ้นไปเนี่ยจะได้พลังโจมตีเพิ่มขึ้น3%ดาวที่2อัตราการติดคีย์ทีคอนเพิ่มขึ้น8%อันที่3จะเป็นระดับคีย์ทีคอนนะครับเพิ่มขึ้น อันที่4อัตราการทำลายเพิ่มขึ้น12%และอันที่5นะครับสกิลพาสซีฟจะอัปเรเวลขึ้นจากเดิมด้วยนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าถ้าเราปลดล็อก5าดาวเนี่ยพาสซีฟของเขาเนี่ยก็คือจะติดผลกระหน่ำนะครับรอบๆตัวของเจ้าตัวเด็กดอกแล้วดาเมจเนี่ยจะสูงขึ้น45%แต่ถ้าเป็นพาสซีฟแบบยอดเยี่ยมนะครับผมก็เหมือนเดิมเลยนะครับติดกระหน่ำรอบๆตัวและดาเมจจะสูงขึ้นอีก5%าเปนะครับกลายเป็น50%เนะครับบอกได้เลยว่าเป็นสก,กิลพาาลืม นะครับผมชิ้นส่วนจิกซอดาวม่วงก็ต้องใช้เหมือนกันนะครับหรือจิกซอม่วงนั่นเองในการที่เราจะหาได้นะครับก็สามารถหาได้จากพวกอดันเจียนนะครับมันจะมีดันเจียนเจ้าตัวทาสู้ตรงนี้นะครับผมขั้นพิเศษตรงนี้นะครับเราเองก็สามารถหาได้นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะแต่ถ้าอยากได้ง่ายๆเลยนะครับเราเองก็สามารถผสมได้นะครับโดยการใช้เศษของเจ้าตัวเด็กๆเนี่ยสอันเพื่อมาแลกเป็นเศษม่วง1อันนะครับผมก็เนี่ย ใครที่ไม่ได้อัพ7ดวง7ดาวก็เก็บไว้นะครับเก็บไว้มาปลุกตื่นตรงนี้ก็ได้อัพดาวม่วงนะแล้วก็กิจกรรมต่อมานะครับจะเป็นการกิจกรรมฉลองนะครับ100วันนะครับของตัวเกมที่เปิดมานะจะเป็นสกินของเจ้าตัวอะตอมิกมาเปิดขายนะครับในราคาทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ3,300กว่าบาทนะครับซึ่งเป็นสกินที่ค่อนข้างแพงแบบแพงมากๆเลยนะฮะคุณผู้ชมถ้าเราซื้อหมดนะเพราะกล่องสุดท้ายเนี่ยมันจะได้ดาวม่วงของเจ้าตัวอะตอมิกมาด้วย8ชิ้นนะครับสิ่งใหม่ต่อมานะครับจะเป็นฟิกเกอร์นะครับ ในโหมดเท้านะครับก็จะปลดล็อกกลุ่มที่12แล้วนะครับจะมีตั้งแต่ราชานน่นฟ้าราชาทะเลลึกราชาใต้ดินแล้วก็ยังมีอีก4ตัวที่ยังไม่ปลดล็อกนะครับนะตอนนี้และถ้าเราอัพเป็นดาวม่วงนะครับสเตตัสมันก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับเหมือนกับการที่เราอัพพวกดาวอัพเลเวลหรือทะลวงนะครับเป้าหมายก็เหมือนเหมือนกันเลยนะฮะส่วนของรางวัลในชั้นที่12เนี่ยบอกเลยว่าดีมากนะครับแจกฐานด้วยนะฮะสเงินนะ เลเวล2นะครับผมจำนวน2ชิ้นนะฮะแล้วก็กิจกรรมสุดท้ายนะครับหรือระบบสุดท้ายนะที่อัปเดตมานะก็คือของรางวัลในดาชน,นะครับบอกเลยว่าอันเนี้ยดีมากๆนะครับเป็นของฟรีของแจกฟรีค่อนข้างที่จะโคตรดีเลยถ้าเราเล่นบทนะครับหรือด่านที่1เนี่ยจนถึงบทที่15เนี่ยเราเองจะได้รับตั๋วอัญเชิญสีแดงนะครับผมจํานวนทั้งหมด25บใบนะแล้วก็ยังมีแจกตั๋วเหลืองด้วยนะครับผมจํานวน20บใบรวมไปถึงตั๋วซับไพ่นะครับทั้งเอ,อ่อซับไพ่ธรรมดาแล้ว ก็จะมีตั๋วซัลายที่เป็นของตัวคอฝึกฝนนะครับเพราะฉะนั้นเรากดรับไปได้เลยใครที่เล่นผ่านมาแล้วเคลียร์มาแล้วก็กดรับไปเรื่อยๆเลยฮะบอกเลยว่าค่อนข้างดีมากในส่วนนี้นะครับนานๆมันจะแจกฟรีทีนะเพราะปกติเกมนี้เนี่ยไม่ค่อยแจกฟรีเท่าไหร่ส่วนใหญ่จะเน้นเติมอย่างเดียวนะฮะโอเครับกันไปยาวๆฮะเดี๋ยวเราจเจาตั๋วแดงพวกนี้นี่แหละไปเปิดสุ่มนะครับหวังว่าจะได้ตัวละครที่แบบดีๆหน่อยนะคุณผู้ชมโอเคตั๋วซัพพอายอรครับผมเพียบเลยนะฮะตั๋วแดงโบสุดท้ายเรียบร้อยครับ แจกแค่นี้หมด นะฮะคุณผู้ชมแล้วก็อีกอันนึงนะครับที่ขาดไม่ได้เลยลืมบอกนะฮะนั่นะก็คือกาชานะครับผมอุปกรณ์3ดาวจะมาแล้วเร็วๆนี้นะครับก็ต้องรอลุ้นกันไปนะว่าอุปกรณ์ของตัวอะไรนะครับจะนํามาลงกาชานะแต่ถ้าให้ผมเดาเนี่ยก็น่าจะเป็นอาวุธ3ดาวของเจ้าตัวกระบองเหล็กนะครับที่อาจจะมาลงตู้ก่อนหรือไม่ก็อาจจะเป็นของเจ้าตัวโบลสนะครับมาลงเป็นตู้กาชาส่วนตัวดำเนี่ยเราไม่สามารถใช้เพชรซื้อได้นะครับถ้าจะไม่ผิดต้องใช้เงินซื้อ เท่านนั้แต่มันจะมีกิจกรรมแจกตั๋วดําแบบดาวกระจายอยู่นะครับซึ่งมันจะแจกแค่5ใบมั้งถ้าจำไม่ผิดเพราะฉะนั้นใครที่เป็นสายฟรีเนี่ยก็อดกันไปนะจ๊ะในส่วนนี้มาสุมตัวเหลืองกันก่อนฮะคุณผู้ชมโอ้โหดูโอ้โห,โโหระดับ R กับระดับ N ทั้งนั้นนะฮะเกลือแบบเกลือล้วนๆนะฮะดูเกลือมากครับคุณผู้ชมโอ้โหเกลือสุดๆครับระดับ SR ก็ไม่ออกนะ ว่าทำไมมันเกลืออย่างนี้เนี่ยโอ้โหแล้วตัวแดงผมนี่จะไปรอดไหมเนี่ยคุณผู้ชมดูดิอ่าตัวแรกมาเป็น SR ครับผมตอนนี้จัดกันไปมาขอ SSR สักตัวหนึ่งก็คุมแล้วนะผมบอกเลยนะครับเพราะว่าตัวมันได้ฟรีไงเราไม่ต้องใช้อะไรแรกนะครับอ่ะแกคิดว่าฉันจะสังเกตไม่ได้เงั้ยหรอจิตสัมผัสน่าจะเป็น E i นะครับอ่าเรียบร้อยนะฮะไม่เป็นไรเอาไปอัปเกรด5ดาวแทนแล้วกันนะครับอ่ะโอเคจัดมาขอตัวทองสักตัวหนึ่งอ่ะก็จะดีมากนะครับ อสีม่วงอีกแล้วโอ้โหสปริงมาสเตอร์นะฮะโอเคช่างมันโอ้โหดูดูออกเดตัวทองผมไม่มีสักตัวฮะคุณผู้ชมสงสารทะเลลึกโอ้โหตายเถอะควรออกกําลังกายเสริมโอโ้แม็กสายฟ้าโอ้โหเกลือทั้งนั้นครับผมเกลือแบบเกลือล้วนๆฮะโอโ้ตายละ ตั๋วฟรีไม่เคยมีอะไรดีเลยฮะคุณผู้ชมโอเคสําหรับกิจกรรมภายในเกมก็จะมีประมาณนี้ก็ถ้าใครที่เพิ่งอัปเดตมาใหม่นะครับก็อย่าลืมนะครับแวะเวียนไปรับของกันด้วยส่วนใครที่ยังอัปเดตไม่ได้นะก็อย่าลืมเข้าไปอัปเดตที่ Play Store หรือ App Store นะครับก็อย่าลืมเข้าไปกดอัปเดตกันด้วยยังไงถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมทําการกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe กดปุ่มระฆังกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องของผมด้วยสำหรับวันนี้ผมเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม